เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าทำไมน้องหมาถึงชอบนอนใต้ท้องรถครับ ก็หลายท่านก็บอกว่า เพราะว่าใต้ท้องรถมันเย็น เพราะว่ามีรถกำบังไว้เพื่อไม่ให้แดดส่องถึงพื้นข้างล่างนะครับ ก็จุดนี้ก็ ความเป็นไปได้นะครับ ก็ อาจจะใช่นะครับ แต่ว่าไม่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ เพราะว่า ตอนกลางคืนตอนเย็นเราก็เห็นน้องหมาเขานอนนะครับ ที่ถูกต้องก็คือ อ่ามีเพดานไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ลักษณะ น้องหมาเห็นว่าเป็นโพรงนะครับ ก็เป็นสัญชาตญาณของน้องหมานะครับ ถ้าเป็นพวกโพรง นะครับ ก็จะเข้าไปนอนเพื่อ ให้ความรู้สึกตัวเองว่าที่ตรงนี้ ปลอดภัยนะครับ นี่ครับที่ถูกต้องนะครับ ก็หลายๆท่านก็อาจจะคิดแตกต่างก็สามารถ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ